เบิ่งผู้เขาเจ็บป่วย เบิ่งความชราแก่ง่อม <coughs> ยามมีสุขภาพแข็งแรงก็มีจิตใจโอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไว้ สร้างไว้มันบ่ตกหล่นเสียหายไปไสดอก คุณงามความดีเรา มื้อหนึ่งวันหนึ่งข้างหน้าเราบ่รู้จักแหล้วว่าเราสิเป็นจั่งใด นอนอยู่ดีดีบัดกระดุกกระดิกบ่ได้ก็มี ยังมานั่งคุยกับลุงมื้อนั้น โทรศัพท์วางอยู่ข้าง บ่สามารถสิเอามือเอื้อมไปจับโทรศัพท์มากดเอิ้นให้คนมาช่วยเจ้าของได้ โอ้ย เลาว่า จักสิว่าจั่งใดแล้ว ดีมีคนลงมาหาไว สมัยอยู่กับหลวงพ่อ อยู่บ้านหนองคู ของกุฏิก็ห่างกันประมาณ10 เมตร 20 เมตรนี่ล่ะ ช่วงนั้นกำลังท่องปาฏิโมกข์ หัดฝึกท่องปาฏิโมกข์อยู่ จนเติบได้ยินเสียง ไผ ไผ แม่นอิหยังวะ ก็เลยหยุดสวด หยุดเล่าเบิ่ง ยินอีก เปิดประตูมาเบิ่งหลวงพ่อเพิ่นคลานมาแต่กุฏิเพิ่น ความดันขึ้นแรง หา ไปบอกแม่ออกเอารถพาหลวงพ่อไปโรงพยาบาลแหน่ เลาว่า โอ้ย จักสิว่าจั่งใด โทรศัพท์มันก็บ่มีล่ะสมัยแต่กี้ เข้าในบ้าน ไปเอิ้นแม่ออก เคยมาวัด พ่อออกบ่เคยมาวัด หารถมารับหลวงพ่อไปส่งโรงพยาบาล มันยามกลางคืนมันดึกแล้วนำเนาะ ไปโรงพยาบาลใดก็มีแต่หมอผู้หญิง พยาบาลผู้หญิง ลาวก็บ่ยอมให้จับโตลาว โอ้ย พู้นไปจบอยู่โรงพยาบาลในเมืองพู้น มีพยาบาลผู้ชายมาวัดความดัน มาเจาะเลือดให้ พอ มันก็สำคัญคือกันล่ะของหมู่นี้ก็ได้ การรักษาใจเจ้าของนั่นนะ แต่ก่อนเราก็เบิ่งใจเรานำ ลางเทื่อถ้ามีผู้หญิงมาจับบ่ายใจเราแวบไปหาเขาหั่นก็เป็นเรื่องอะไรพระนะ ต้องระวังนะ นอกจากว่าใจเราปกติแล้ว วางใจได้ ยามเจ็บป่วยมาจั่งซี้ บ่ให้ใจมันแวบไปหาเขาทั้งเรื่องกามคุณนะ บ่ให้เกิดความกำหนัดยอมใจ คุมใจ วางเฉยได้นะ มั่นใจเจ้าของจั่งซั้นนะ จั่งว่าพ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นฝึกหัดปฏิบัติมา บ่ธรรมดาเด้ พระอยู่วัดอยู่ป่านี่ส่วนมากมันจั่งเพิ่งพาอาศัยฮักเคารพกันนะ มีผู้น้อยผู้ใหญ่ ผู้น้อยก็ให้ความเคารพผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ให้ความเคารพผู้น้อย เคารพคือบางอย่างบางครั้งบางคราวก็ต้องฟังกันนะ โดยเหตุโดยผลนะ เชื่อในความเป็นอยู่ของเขาบ่แม่นหวาดระแวงเขาไปเบิดนั่นนะ มันยังเป็นข่าวอยู่เมื่อวาน <laughs> เห็นข่าวก็พูดขึ้นมา พระวัดบ้านกับพระวัดป่าตีกัน <laughs> ไม่ออกห้าม โอ้ย พอแล้ว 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 <laughs> พระวัดป่า พระวัดบ้านว่าไม่ออก พระวัดป่าเว้าพื้นใส่ร้ายเรา เราบุกไปฮอดวัดเด้อ ไปนำกันวัด ใส่สบงก็ทรงพลัง โอ้ย นักข่าวมันม่วนมันแล้วบัด มันมีข่าวเล็ดๆ มันม่วนมัน วงการเช้าโฉดในผ้าเหลืองนี่ โอ้ย คนแฮ่งมักนะ <laughs> เล่นกันบ่เซาง่ายนะ พาดหัวข่าวนี่หนา เขาไปติดตามคือหยังตั๊ว แล้วก็ไปเอิงเนื้อในข่าวแล้วก็บ่ปานใดนะ จั่งว่าสมัยทุกวันนี้ ยุคสื่อสารประชาสัมพันธ์โฆษณาชวนเชื่อนะ เห็นบ่ คันถ้าเกี่ยวกับโบราณนะ เรื่องของกินของอยากมักเด้คน แต่คนโบราณเพิ่นว่าบ่ดี ล้าสมัย คันกาแฟโบราณมักนะ รสชาติก็ดีตั๊วกาแฟโบราณเพิ่นว่า ไก่ย่างโบราณเพิ่นว่า โอ้ย มันสิย่างได้อิหยังน้อ ย่างโบราณก็คือแต่พ่อแต่แม่ย่างให้กินก็ เอาเอือบเกลือแล้วก็ไปใส่ห้างมดแดงไว้เท่านั้นเนาะไม่ถึงเนาะ <laughs> ให้มดแดงกัดมันยังเอามาปิ้ง ไก่ย่างโบราณ ไม่หีบกับไม่ติ้วคนเดียวนะ ไก่ย่างโบราณ กาแฟโบราณ แต่มีคำว่าโบราณเข้าไปนำโอ้คน นิยมชมชอบนะ เพิ่นว่าคนโบราณเพิ่นว่าล้าสมัยบัด เพิ่นวัตถุโบราณ เป็นแจกันเป็นนั่นนี่ พระเหรียญพระผงหรือเป็นของเก่าแก่ของโบราณเพิ่นมีค่าเพิ่นในบัดของมวลมื้อนี้ คันค่าของคนเฒ่าคนแก่คนเพิ่นมองบ่เห็น ว่าเป็นคนล้าสมัยล่ะว่าเป็นคน หมดประสิทธิภาพแล้วเพิ่นว่า ลูกเต้าโอ้ยเอาไปปล่อยถิ้มไว้ สถานที่พักคนชราพุ่น จ้างเขาเบิ่งเป็นเงินเดือน บางผู้บางคน เห็นบ่เป็นข่าว เอาแม่ไปทิ้งไว้หน้าวัดพุ่น 80-90 ปีแล้ว ลูกสาวกับลูกเขยเอาใส่รถไปปล่อยลงไว้แล้วหนีเลยนะ บ้านเฮามันยังดีเด้เขาโผดแต่หมากับโผดแมวน้อยเนาะ <laughs> นี่เอาแม่ไปโผดไปเลยซะ ระวังดีนะมีถึงเจ้า ผู้ใหญ่มันต้องอยู่เป็นเด้จะมีคุณค่า เว้าเป็น อยู่เป็น คิดเป็นนั่นนะ ที่สิไปว่าแต่เจ้าของเก่งกว่าเขาบ่ได้เด้อยู่เป็นก็คือ อยู่ให้เป็นปูชนียบุคคล อันใดเฮาเฮ็ดบ่ได้ ก็อย่าไปเว้ามันเบิ่งไป เฮ็ด แต่งานแต่ละอย่างแต่ละคนแต่ละท่านก็มีขั้นตอนกรรมวิธีต่างกันเด้ กระบวนการในการทำงานต่างกันเด้ สิให้มันเฮ็ดคือจั่งสวดทรงจับจอบจับเสียมให้คือเฮามันก็บ่ได้ เฮาก็อย่าไปเบิ่งวิธีการขั้นตอนเขาเฮ็ดแต่ฟ้าวดูถูกเขาเบิ่งผลสำเร็จมันออกมาพู้น ว่าสิเป็นจั่งใดเบิ่งมันเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้กินดอกแกสิไปว่านั่นนะ ก็ถ้ามันปลูกบักฮวงเอารากขึ้นนั่นจั่งบอกมันว่าซั่นบ่แม่นแล้วล่ะแบบนี้ว่า กูบ่เคยเห็นหรอกว่าซั่นมากูสิปลูกให้เบิ่งว่าซั่น อย่าสิฟ้าวดุมันนั่นนะ เพิ่นจั่งว่ายาม มีคนเฮ็ดงานผิดลูกน้องเฮ็ดงานผิดหมู่เฮ็ดงานผิด อย่าสิฟ้าวไปกล่าวโทษ ติเตือนกันต่อหน้าหม้องหน้างานนั่นนะ คนมันกำลังเมื่อยเหงื่อไหลไคลย้อยเนาะ มันก็ถ้าไปนำกันมันก็มีความผิดใจกันเป็นธรรมดา เพิ่นจั่งว่า ชวนหนีออกไปทางอื่น พาไปเฮ็ดงานอื่น ชวนออกมาพักซะก่อน มาพักซะก่อน มาเฮ็ดตัวนี้ซะก่อนเพียงล่ะ พักงานตัวนี้ไว้ก่อนเพียงล่ะ แต่ก็หาเวลามันอารมณ์เย็นๆ เฮาก็ใจเย็น เขาก็ใจเย็น หายเหนื่อยแล้ว จึงค่อยคุยกันชี้เบิ่งข้อผิดพลาดมัน นั่น มันมีกุศโลบายของมันอยู่ในผู้ที่มีวาทะคำเว้าโวหารสิโน้มน้าวจิตใจ ให้เขาเห็นมานำเฮาโดยที่บ่มีการโต้แย้งกันรุนแรงนะ สำคัญ หลักตัวนี้พระพุทธศาสนานี่ อู้ย พระพุทธเจ้าบ่ธรรมดาเด้ โวหารการโน้มน้าวจิตใจของผู้ออกศาสนา ได้หันเข้ามานับถือพระพุทธศาสนา ถ้าเว้าเรื่องพระพุทธเจ้า เราก็ต้องเว้าเรื่องหลังจากตรัสรู้แล้วนะ แต่ก่อนเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ยังหลงทางอยู่เลย เห็นบ่ ไปบำเพ็ญเพียรทำความทุกขกิริยา ไปอดน้ำอดอาหาร ค้นคว้าหาวิโมกขธรรมทางแห่งพ้นทุกข์นะ พอตรัสรู้แล้วมีคนถามเพิ่นนั่นว่าเราตถาคตเลิกฝันแล้ว หยุดฝันนะ บ่ฝันอีกแล้ว มีแต่อยู่กับปัจจุบันนะ บ่คือพวกเฮาฝัน เห็นบ่ ฝันเองแล้วก็บ่พอ ยังมาคุมให้พระฝันอีก ไปบิณฑบาต ย่างบิณฑบาตอยู่ หลวงพ่อ บ่ฝันบ่ ข้าน้อยเพิ่นว่าตาย แต่ข้อยย่างบิณฑบาตฝันไปนำ ข้อยก็รถชนตาย <laughs> เดี๋ยวคิดในใจเลยนะ หลวงพ่อ บ่ฝันบ่ เพิ่นว่า ธรรมดาบ่ เจ้าว่า ฝันเองแท้ๆก็ยังบ่พอ ยังมาคุมพระยามบิณฑบาตฝันให้อีกนะ คนฟังเทศน์ฟังธรรมคือกัน มันบ่มีเป้าหมายคือกันเบิดคู่คนเด้ คนเป็นร้อยเป็นสิบนั่งฟังเทศน์ ผู้ลางคน โอ้ย ปากกากับสมุดน้อยจดปั๊บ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  บ่แม่นเพิ่นซึ้งในธรรม จดจำคติธรรม คำสอนไปเว้า ไปเบิ่งอ่าน พอได้เตือนสติเจ้าของ บ่แม่นเด้ จดเอาเลข <laughs> โอ้ย ว่ามันเก็งตลาดหุ้นโลด จักสิว่าจั่งใด ผู้ลางคนฟังเพื่ออยากให้พ้นทุกข์ ผู้ลางคนฟังกันไปตามประเพณีซื่อๆ หลวงปู่ชาเพิ่นยังว่าฟังเทศน์เอาบุญ กับฟังเทศน์ให้เกิดสติปัญญานี่มันต่างกันเด้ พวกฟังเทศน์เอาบุญคือจั่งฟังแล้วก็สิได้ดีได้รับได้ดีโลดนะ โดยบ่คิดอิหยัง ฟังนะ คือจั่งเราฟังเทศน์มหาชาติ จักหน่อยนี่เราเทศน์มหาชาติ พวกแห่กันร้อนก็แห่ไป พวกกลองยาวก็ตีอ้อมศาลาไป ผู้เฒ่า 5 คน 10 คนนั่งเหยียดขาอ้อยซ้อย ฟังเทศน์อยู่เทิงศาลาพุ้น ฟังแต่เดิกแต่ดื่นพุ้น กัณฑ์มาลัย พระมาลัยเปิดโลก เป็นการเว้าเรื่องนรกสวรรค์ ให้คนเกรงกลัวต่อบาป ให้คนหมั่นทำคุณงามความดี โบราณมันก็ โอ้ย ถ้าฟังเทศน์มหาชาติครบ 13 กัณฑ์นี่ บ่ได้ตกนรกหรอก เพิ่นว่าไปจั่ง คนก็เลย จักฟังเข้าใจหรือบ่ ทางภาคกลางเขาก็ว่าลำพระเวสเพิ่นว่า ลำมหาชาติเพิ่นว่า จัดกันเป็นประเพณีเทศน์กันไป คุมื้อนี้เทศน์กัณฑ์หลอน เทศน์พระเวสก็หายไปแล้ว บาดมีเทศน์สองสามธรรมาสน์เข้ามา แสดงเป็นพ่อ แสดงเป็นแม่ แสดงเป็นลูก เว้าดีดาเคี้ยวหมากไปนำ เต้นย่องๆ เทิงธรรมาสน์ ผู้แสดงเป็นแม่ ผู้แสดงเป็นพ่อ ผู้แสดงเป็นลูก บู๊ คนก็ออนซอนไปตามยุคตามสมัยมัน หาแต่เรื่อง พระสงฆ์องค์เจ้าเฮาก็ บางผู้บางคนบวชมาก็มาอาศัยผ้าเหลืองหากิน พอได้เลี้ยงชีพเจ้าของก็มี อายุหลาย ลูกเต้าออกบ้านออกเฮือนไปมีครอบมีครัวแล้วก็อยู่กันไปมา เมียตายจากมาบวช คือบอกให้ฟังเฒ่าหนึ่ง ตอนนั้นเป็นฆราวาส ลาวเป็นหมอสูตรขวัญ เป็นหมอพราหมณ์ ไปสูตรขวัญงานแต่ง ไปสูตรขวัญขึ้นบ้านใหม่ ไปสูตรขวัญสู่ขวัญนาค ไปซั่นนั่นแหละ บัดมาบวชบัดลายเก่ามันยังอยู่บ้าน บวชมาตามประเพณี บวชตอนเฒ่า บวชหาเลี้ยงชีพ ก็มาใส่ผ้าเหลืองติละ ก็ยังไปเฮ็ดพิธีแบบเก่าอยู่ ม่วนบุญพระเวส เทศน์มาทีลาว ไปสูตรขวัญให้เขาแหน่ก็ปานนั้น จนบ่มีเวลาได้ฉันข้าว จนสลบ คิดบางทีลาวม่วนนำเงินหลาย จักสิหาไปไส นี่คำว่าบวชหากิน บวชสนุกสนานตามเพื่อน บวชสนุกสนานตามเพื่อน บวชตามประเพณี หมู่เขาเห็นหมู่บวชเป็นตาม่วนก็บวชนำเขา บวชเพื่อหาเลี้ยงชีพนะ บวชไปซ้ำตาย ไปไสบ่ได้ ล้มเหลวเบิดชีวิตทั้งชีวิต บวชตอนเฒ่ามา บวชหาเลี้ยงชีพเจ้าของ บวชสนุกสนาน บวชตามเรื่องชีพ บวชเสียข้าวสุกเปลืองข้าวสารเขาซื่อๆนะ บวชม่วน มาเป็นบวชมาแล้วก็มาเป็นหมอดูแหน่ มาเป็นเก็งเลขซื้อเลขแหน่ เล่นมวยแหน่ไปซั่นติ มันเป็นจั่งซั้น ถ้าบ่มีครูมีอาจารย์คอยบอกคอยสอนคอยชี้คอยแนะนะ ถ้าผู้ลางคนมีครูมีอาจารย์แล้ว บวชมาแล้วก็ยังบ่เฮ็ดนำ หนีออกไปเฮ็ดพิธีหาเงินง่ายๆ คุมื้อนี้ พระก็ม่วนนำวันเกิดบัด โอ้ย จะแม่นเกิดคักบัด เอาไปมาก็ปรุงแต่งไปเรื่อยนะ แต่กี้มันบ่ค่อยมีดอกวันเกิดกรรมฐาน คุมื้อนี้ โอ้ เว้นแต่พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เพิ่นมีลูกศิษย์ลูกหา บ่ได้เดือดบ่ได้ร้อนอิหยัง เขาเฮ็ดให้ เพิ่นก็อาศัยวันเกิด บ่ได้มากินสนุกสนานเด้อบาด อาศัยผู้มีศรัทธาในองค์เพิ่น เข้ามาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมนะ ถ้าพระบ่ได้ปฏิบัติเพิ่น โอ้ย วันเกิดเพิ่น ญาติโยมเพิ่นเอาเค้กมา ฮ้องเพลง Happy Birthday to you ให้พร้อมก็มี เอ้ย ตัวก็เห็นแต่หลานแม่ใหญ่แต๋วดอก อีคิตตี้ สมัยแต่กี้มันเป็นเด็กน้อยแสดงหนัง อรหันต์ซัมเมอร์ <laughs> มันเอานมเค้กไปใส่บาตรให้พี่เณร <laughs> มันให้พี่เณรให้พร มันเป็นฮ้องเพลง Happy Birthday to you ให้มัน <laughs> จักมันใหญ่เป็นสาวเป็นนางหรือยัง เบิ่งเตียบคู่มื้อ คือสิใหญ่เลยล่ะคือนะ เกิดผู้เดียวบ่พอ มันเกิดหลายคนแล้วมาโฮมตุ้มกันส่ำปลาข่อนละบาดนี้ ชักชวนเปิดปักหมุดเลขบัญชี ไผมาบ่ได้โอนเข้าบัญชี แล้วมีแต่แนวสิหาเงินเนาะ พระเฮาสงฆ์องค์เจ้าเฮาก็ได้ พิจารณาเบิ่ง จักสิเอาไปหยัง อยู่ไป ญาติโยมคือกันนะ ผู้มีจิตใจเป็นสาธารณกุศล ใจเป็นบุญ เฮาก็เฮ็ดไป ทำมาซอยกันอยู่คู่มื้อนี่ล่ะ ให้มันมีหม่องปลอดความละโมบโลภอยากได้แน่นั่นนะ โดยเฉพาะใจเฮาทุกท่านทุกคนนี่ล่ะ ให้มีสติยับยั้ง ยับยั้งชั่งใจไว้แน่นะ ได้ให้มันเป็นตาเอาจั่งเอานะ พระสงฆ์องค์เจ้าคือกัน หลวงปู่ชาเพิ่นเคยเว้าไว้อยู่เด้ อยากได้ก็ให้มันถูกตามหลักธรรมวินัยก็จั่งเอาเงินทองก็ได้ ประพฤติปฏิบัติไปมันเกิดขึ้นมา ตามธรรมตามวินัย บริหารมันไปดูมันไปตามธรรมตามวินัย มันบ่อึดดอก กรรมฐานเพิ่นเขาสิเฮ็ดนำครูนำอาจารย์ พระเจ้าพระสงฆ์นะ เบิ่ง บ่แม่นว่าอยากได้เงินแล้วบิณฑบาต เอาเงินมา เอาเงินมา บาทหนึ่งสลึงหนึ่งเขาก็บ่ให้เด้ คุมื้อนี้คือกัน โอ้ย จะแม่น สิว่าโยมเป็นโพดก็บ่แม่น สิว่าพระเป็นโพดก็คือบ่จัก ของบิณฑบาตได้เงินนั่นนะ โยมเขาก็มักสำบายยามทีละบาท ก็คือว่าพระโกนหัวห่มเหลืองออกบิณฑบาต เอาเงินใส่ก็สิสะดวก เฮาก็ถูกสอนมาเนาะ ครูบาอาจารย์เพิ่นถูกสอนมา แต่ก่อนก็บอกเอา คุมื้อนี้บอกแล้วองค์นั้นคือใส่ได้เพิ่นว่า ข้าน้อยเคยใส่อยู่เด้ ข้าน้อยบ่มีเวลาไปซื้อกับข้าว เฮาบอกว่า โอ้ อาตมาบ่รับเงินเด้อ เขาก็สิมีข้อโต้แย้งอธิบายมา เฮ็ดให้เสียเวลา บอกบ่เข้าใจพวกจั่งซั้นนะ ทุกมื้อเลยย่างหนีเอาโลดนะ ปิดบาตรย่างหนีเอาโลดนะ แล้วแต่สิคิดนั่นนะ <laughs> บ่ได้คิดนำนะ ของม่วนมื้อนี้นะ โอ้ ไปธุดงค์อยู่ ย่างจากเชียงใหม่ ย่างออกไปอำเภอพร้าวตอนนั้น ย่างผ่านร้านเขาขายอุปกรณ์เครื่องการเกษตร เครื่องไฟฟ้านี่ล่ะ ย่างกายไปโดนเติบ ยินแต่เสียงโยมเขาแล่นนำก้น นิมนต์มาฉันเพล เขาว่า ได้เวลา จั่งใดเฮาบ่ได้ฉันเพล สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ที่ปฏิเสธปุ๊บปั๊บก็คือจั่งเขาตั้งใจแล่นมาหา ก็เลยกลับไปนำเขา ไปนั่งลงก็ว่า พวกอาตมาเพิ่งฉันมาใหม่ๆนี่ว่าซั่น ถ้าเป็นน้ำส้มน้ำหวานนี่ก็พอได้อยู่ ถวายได้อยู่ เขาก็เข้าใจ โยมถวายอันใดเจตนาแล้วก็เป็นบุญกุศลเบิดนั่นล่ะ ถวายน้ำส้มน้ำหวานครูบาอาจารย์แล้ว ก็สิเอาเงินมาบาด โอ้ ใส่พานมา บ่แม่นมีแต่แบงก์ 500 หนาว่าซั่น ว่าแม่นนิ้วมือหนึ่งพุ้น ผมเอาฤกษ์เอาชัย เปิดร้านใหม่ อยากถวายเงินให้กับครูบาอาจารย์ ไปใช้สอยยามเดินไปนั่นไปนี่จะได้บ่ลำบาก โตเพิ่นถูกสอนมาบ่ให้พระรับเงินเนาะ บ่ให้รับเงินด้วยตนเอง บ่ให้ผู้อื่นรับไว้เพื่อตนเอง บ่ให้พระนำเงินไปแลกซื้อขายแลกเปลี่ยนแบบฆราวาสเขา เพิ่นห้ามไว้เบิด เฮ็ดจั่งใดล่ะ โอ้ย เอาจั่งซี้ซะโยม ว่าซั่น ทำท่ารับมาไว้ เอา อาตมาบริจาคคืนให้โยมเด้อว่า อาตมาบ่กล้าเอาใส่ย่ามไปหรอก มันสิเป็นกังวล มันสิเป็นห่วง แถมสิเป็นอันตรายต่อพระนำกัน ถ้าเกิดเขามาปล้น มาลัก มาขโมย ว่าพระมีเงิน เขาก็สิทำลายเอาติล่ะ ว่าซั่นดอก เอาจั่งซี้ เอาโยมได้ถวายด้วยความใจบุญกุศลแล้ว อาตมาสิมอบให้คืน ให้โยมเอาไปบริจาคตามโรงเรียนที่อยู่ใกล้ โยมสามารถจะไปบริจาคทะนุบำรุงอุปกรณ์การเรียน ซ่อมแซมโรงเรียน หรือว่าวัดใดที่อยู่ใกล้ โยมเคยไปเคยทำบุญ เอาไปร่วมค่าน้ำค่าไฟ ให้เขาจัดอาหารถวายพระเด้อ เขาจั่งเข้าใจพุ้นเด้ หาวิธีแนะนำพูดจาให้เขา จะว่า โอ้ เฮาบวชเข้ามาในพุทธศาสนา กูเหมือนมันเปลี่ยนแปลงหลาย แต่ก่อน โอ้ย มันสิมีบ่วันเกิดกรรมฐาน นอกจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาเถระ เพิ่นมีญาติมีโยมมากมาย ทั้งคฤหบดีเศรษฐีกดุมพี เพิ่นเขาอยากเฮ็ดขออนุญาตแล้ว ขออนุญาตอีก เพิ่นเปิดโอกาสเขาเฮ็ด ชักชวนคนมาประพฤติปฏิบัติ คุมื้อนี้งานวันเกิดป๊อกๆแป๊กๆ 5-6 พรรษาก็มีงานวันเกิด มันน่ะไปหั่นแล้ว เห็นช้างเป็น มีช้าง มีแม่ช้างลูกสองโต ตื่นยามเช้ามาจั่งซี้ แม่ก็พาไปลงสระกินบัว มันก็ยืนเบิ่งแม่ แม่ลงในน้ำ ลงในสระก็เอางวงถอนกอบัวมาแกว่งตีขาข้างซ้าย แกว่งตีขาข้างขวา ยัดใส่ปากลูก ยัดใส่ปากเจ้าของแหน่ เฮ็ดอยู่จั่งซั้น อิ่มแล้วก็พาลูกกลับ ยามเช้ามาก็พาลูกไปหากินเหง้ากอบัว เฮ็ด มื้อหนึ่งแม่ป่วยไปบ่ได้ อ้ายกับน้องลูกช้างไปเองติละบาด มันก็จำได้ติละ จำได้ แม่เคยเฮ็ดให้เบิ่ง ลงสระไปก็จับงวงถอนบัวขึ้นมา ตีข้างซ้าย ตีข้างขวา พากันกิน กินไปกินมาแล้วขี้บ่ออกติละบาด ตีหัว ตีขี้ดินขี้โคลนออกจากหัวบัวบ่เกลี้ยงนั่นนะ กำลังมันบ่หลาย นี่ก็เป็นปริศนาธรรมให้เฮาได้ฉุกคิดว่า เห็นเพิ่นเฮ็ด โบราณเพิ่นว่าเห็นช้างขี้อย่าขี้นำช้าง เพิ่นว่านะ ครูบาอาจารย์เฮ็ดเพิ่นบ่ได้เดือดร้อนแล้ว เพิ่นอนุญาตให้ญาติโยมเพิ่นเฮ็ด เพิ่นมีแต่เศรษฐีกดุมพีเคารพนอบน้อมต่อเพิ่นก็พร้อมเฮ็ดนำเพิ่น เห็นบ่ เพิ่นสร้างโรงพยาบาล เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ได้ยาก ผู้ลางหม่อง โอ้ย สร้างโรงพยาบาลถ้าเฮ็ดก็จะแม่นยาก เอารูปติดใส่รถแล่นชักชวนคน กลับมาหาพวกเกิดคู่มื้อนี้โอ้ยจะเป็นเกิดหลายพระเฮาน้อยๆนี่ได้เกิดเบิด เดี๋ยวก็ลงโพสต์เค้กอวดกันจังซั่นจังซี่นะ เอาไปมายับมานี่ปี2ปีมานี่ เอาพวกเกิดปีเดียวกัน วันเดียวกันมาโฮมจัดอยู่หม่องเดียวกันบาด สักส่วนญาติโยมไปทำบุญ ยับมาปีนี้ครับขยับเข้ามาอีกวัน บ่ต้องเอาวันเดียวกันขอแต่ให้ปีเดียวกันมาจัดโฮมกันมา ดูมันยิ่งใหญ่ที่ละมาโฮมมาเฮ็ดม่วนกันห่วยว่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยตัวกิเลสของคนนี่ปรุงแต่งไปเรื่อยตัวนี้นำบ่ทัน ปักหมุดเลขบัญชีได้บาดลูกศิษย์ลูกหาโฆษณาประชาสัมพันธ์ เป็นบุญอันยิ่งใหญ่แล้วบาด มาร่วมกันวันเกิด <laughs> มันก็ซ้ำปลาขอนแล้ว มีแต่มันสิรอมื้อตายแต่ในปลาขอนนั่นมันสิเจริญก้าวหน้าไปได้จั่งใด พระเจ้าพระสงฆ์เฮาคือกันน่ะหม่องมันสิเจริญไปทางหน้าคือมั่นคงเที่ยงตรงในธรรมวินัยเท่านั้นเด้ แนวอื่นเมื่อมันจะสิไปว่าโอ้ยเฮ็ดก็บ่ยึดติดดอกบ่แม่นเด้ มีหลวงปู่ชาเพิ่นเว้าอยู่ตัว พระมาถามเพิ่น ผมมีเงินผมก็ใช้เงินผมจะใช้แบบปล่อยวางได้ไหมว่าซั่น หลวงปู่ชาเพิ่นว่าให้ท่านไปกินเกลือดิหมดสักกระทอหนึ่งนะ แล้วบอกไม่เค็มนะผมถึงจะเชื่อถ้าท่านปล่อยวางได้ <laughs> สิว่าจังได๋หมู่เฮานี่อย่าว่ากัน อันนี้เลยคู่มื้อนี่ระวังดีๆ เห็นใบเหลืองก็คืออย่าสิฟ้าวว่าต้องคำเด้ <laughs> บัดถ้าเป็นคำเก๋มันสิเฮ็ดให้เฮาจิตใจชอกช้ำเด้ เห็นเพิ่นโกนหัวห่มเหลืองอย่าสิฟ้าวว่าพระนะ <laughs> เห็นว่าเอฟเอฟห้องอย่าสิฟ้าวว่ากบโบราณเพิ่นว่า บ่แม่นทำทานสิตอดตายเอาซ้ำ เห็นใบเหลืองก็คืออย่าสิฟ้าวว่าทองคำ หามันเป็นทองเก๋มันสิยาก เห็นว่าโกนหัวห่มเหลืองอย่าสิฟ้าวว่าพระนะ แม่นบ่แม่ถึง <laughs> ต้องเบิ่งลีลาท่าทางพอสมควรอยู่เด้ ครูบาอาจารย์เพิ่นสอน เพิ่นก็เว้าว่าหลายเด้ตะกี้ไปหาเพิ่น เป็นพระมันต้องมีมาดเด้เพิ่นว่า เฮาก็ยินแต่ว่า ผู้บ่าวมาดใส่ผู้สาวผู้สาวมาดใส่ผู้บ่าวเนาะ วางมาดเพิ่นว่า มาดพระนั่นเป็นจั่งใดเพิ่นเว้ามาคำหนึ่งมันก็ เงียบไปมันก็ทิ้งประโยคห่างไปจักหน่อย มาดของพระคือการสำรวมกายวาจาใจ ให้มันขึ้นตามหลัก ของพระวินัยเด้มาดของพระสิมีหยังเพิ่นว่าจึงเข้าใจบางทีล่ะ เพิ่นจังว่าถ้าเราเห็นพระสำรวมในพระธรรมวินัยสำรวมกายวาจาใจเฮาก็เป็นสุข ญาติโยมก็เป็นสุข ญาติโยมก็สบายใจนะ ญาติโยมนี่แหละเป็นผู้ตรวจสอบพระ เป็นแว่นส่องพระนะ บ่ต้องเอาผู้อื่นมาตรวจสอบพระหรอก ผู้อยู่ในละแวกใกล้เคียงในหมู่บ้านก็สิรู้จักว่าพระเป็นจั่งใด พระวัดนี้องค์นี้ตั้งใจปฏิบัติ พระองค์นี้สร้างคุณูปการกับสังคม สังคมสงเคราะห์โน่นนั่นนี่ เขาสิรู้จัก ผู้อยู่ไกลๆเพิ่นบ่รู้จักดอก ถ้าพระเฮ็ดผิดน่ะ โอ้ย มันบ่ได้เด้ ยิ่งเฮ็ดผิดหลักของพระวินัยอย่างร้ายแรงนี่ เพิ่นว่ามันส่ำตาลยอดด้วนพุ้นตั่ว เบิ่งตาลยอดด้วนนี่ มันบ่มีสิงอกเงยใบใหม่ยอดใหม่มาได้เด้ มีแต่สิกุดลงเตี้ยลงเบิดไปเบิดไปเรื่อยนะ พระผู้ผิดวินัยร้ายแรงคือกันนั่นนะ บ่เจริญงอกงามในธรรมวินัยหรอก มีแต่สิกุดลงเตี้ยลงไปเรื่อยนะ อ้าว บอกให้พังซื่อๆดอก <laughs> แข้วบ่ดี ลมมันออกฟิวไปเบิดโลด